ประเทศไทยเป็นไงบ้างคะลูก
ใช่ค่ะ ก็ดีใจค่ะตื่นเต้นจริงๆก็จะบินกันแล้วเนาะ ของมิสซูปราบินวันที่ 9 นะคะ แล้วของมิสเตอร์วันที่ 16 เพราะฉะนั้นมันแบบเวลามันกระชั้นชิดมาก วันนี้ก็เลยรู้สึกดีใจที่ได้มาเปิดตัว ทุกคนจะได้ เห็นความออร่าของทั้งมิสและมิสเตอร์ด้วยค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนน้องมิเชลขึ้นมาก็คือรู้สึกว่า โอ้โหเขามีความ star aura ความเป็น performance เนาะเขาแบบสามารถขึ้นมาแล้วทำให้ดึงดูดทุกคนได้บวกกับ
แล้ว
ไนท์ด้วยค่ะ
เหตุผลค่ะเหตุผลที่เรามาเลือกมิเชลเนาะ
เหตุผลที่เลือกใช่ไหมคะ
เพราะอะไร
จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นแฟนนางงามอยู่แล้วค่ะ ดูทุกเวทีไม่ว่าจะปีไหนก็ตามก็คือ prelim final เราต้องได้ดู
จ้ะ
แล้วเราก็เห็นน้องมิเชลมาจากการประกวด Miss Grand Thailand นะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่น่ารัก
อืม
เคยอยู่ช่องสามกับหนูด้วยเออก็เลยรู้สึกว่าเออน้องน่ารักจังเลย ถ้าแบบมีโอกาสก็อยากจะให้น้องไปแล้วเหมาะกับเออเรามา collaborate กับพี่ณวัฒน์พอดีก็เลยรู้สึกว่าเออดีใจค่ะ
กว่าจะมีดีลนี้
เหตุผลที่เรา ไม่เลือกที่จะประกวดเองค่ะนางงามของเวทีเราเองเพราะอะไรคะ
คือด้วยเวลาที่มันกระชั้นชิด partner ของด้าคุณจุ๋มจิ๋มอะค่ะเขาเข้าโรงพยาบาลคุณ
เออ
<laughs> เข้าโรงพยาบาลหลายวันแบบ อะไรนะน้ำท่วมปอด
โอ้
เออแล้วก็มีหัวใจที่มันผิดปกติแล้วเขาเหมือนเป็นคนสำคัญที่จะดำเนินเรื่องอะค่ะแล้วเราก็ทำงานเยอะเราก็ไม่ได้สามารถมาทำตรงนี้ได้แล้วบวกกับอีกหลายๆอย่างเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันไม่น่าจะทันค่ะอืม
อืมเหตุคือนางงามมีเยอะแน่นอนแม้กระทั่งเวทีมิสแกรนด์ก็มีหลายคนทำไมถึงเป็นมิเชลเลย
ค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกไปน้องเขามีเสน่ห์ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนตัวด้าเองอ่ะพอดูแล้วเรารู้สึกว่าเราถูกจริตกับน้องเขาใช่ค่ะบวกกับตอนไปคุยกับพี่ณวัฒน์ด้วยพี่ณวัฒน์ก็บอกว่าเออมันดีค่ะใช่น้องมิเชลดีแล้วก็เป็น
อืม
option ที่ดีค่ะ
นาน
เรียกว่าตรงบริบทมิสซุปราด้วยใช่ไหม ที่จะไปซุปรา
ตรงบริบทไหมอันนี้ก็ นี่ไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูชุดตอนประกวด
เออ
ว่าจะเป็นยังไงแต่ณตอนนี้ด้ามองว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่สมบูรณ์แบบค่ะ
ที่เหมาะที่สุด
ดีลนี้เกิดขึ้นนานไหมลูก
อยู่นี้เกิดขึ้นนานไหม ก็ไม่นานมากนะคะ
<laughs>
ไม่นานมากแต่ก็ไม่ได้เร็วมากก็มีหลบๆนักข่าวบ้างอยู่ <laughs> เพราะว่ายังตอบได้ไม่เต็มปากเออไม่ได้ตั้งใจนะคะขอโทษด้วย
<laughs> ยังตอบอ๋อ นี่ <laughs> นี่คือเหตุผลที่หลบไปหลบมาบ้าง
อ๋อมันพูดยังพูดได้ไม่เต็มปากกลัวแบบพูดอะไรแบบอุ๊ยเดี๋ยวหลุดเองมัน
เออ อ๋
เออ
เดี๋ยวมันจะไม่ดีก็เลยเนี่ยค่ะมันเต็มปากละ
อ
ในวันที่เข้าไปคุยกับพี่ณวัฒน์อะค่ะเราคุย
เออ
ค่ะ
กันยังไงบ้าง
เอา อ่ะอ่ะ
อ่ะเอาทางนี้ก่อนเออ
อ่ะค่ะ อะไรนะคะ
วันที่ไปคุยกับพี่ณวัฒน์ว่าแบบอ่ะอยากจะเลือกมิเชลไปนะอะไรเงี้ยเรา
วันที่คุยกับพี่ณวัฒน์
ค่ะ
คุยยังไงกันบ้างเรื่อง detail กับพี่ณวัฒน์
จริงๆวันนั้นก็มีทีมภูเก็ตไปด้วยค่ะมีพี่กบพี่คิมแล้วก็พี่ปอนก็เข้าไปก็พูดแบบพูดตรงๆเลยค่ะว่าเออเนี่ยเหมือนอยากจะได้ตัวแทนของ
เออ
Miss Grand ไปประกวดซูปรามันจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งพี่ณวัฒน์เขามีคอมเมนต์ยังไงบ้างตอนนั้นเขาพูดเขาตอบกลับยังไงอ๋อได้เลย
ได้เลย เออได้เลยใช่ค่ะ
เขามี choice มาให้ด้าเลือกกี่คนครับ
ก็เนี่ยค่ะใน Miss Grand เลย Miss Grand Thailand
ก็คือด้าสามารถเลือกได้เลยว่าด้าอยากเลือกใครใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าก็เป็นทีมเวิร์กที่เลือกด้วยกันว่า
อืม
โอเคเอาเป็นน้องมิเชลค่ะ
อืม
หลายคนมองว่าการที่เราเลือกมิเชลอะเป็นเพราะว่าด้วยเรื่องของเอกสารด้วยหรือเปล่าเป็นเพราะว่าเหมือนมิเชลถือสัญชาติที่มันเป็นสัญชาติวีซ่าเยอรมันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ
อ่ะอันนี้คือยืนยันว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้
มา ไม่ค่ะ มารู้ทีหลัง
อ๋อ
ว่าเป็นสัญชาติมีเยอรมันด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ย perfect มาก
อืม
เพราะตอนแรกที่เข้ามาหนูก็ยังถามพี่ณวัฒน์อยู่เลยว่าน้องเป็นลูกครึ่งอะไรนะคะ
อืม
ก็ยังไม่รู้ ก็ถือว่าเป็นแบบ lucky มาก
ก่อนหน้านี้มีตัวเลือกแบบกี่คนคะด้าที่แบบว่ามองไว้อะไรอย่างเงี้ย
ๆ คือจริงๆ ถ้าจะให้ list มาว่ามันมี1 2 3 4 5 คนเนี่ย น่าจะพูดยากค่ะ เพราะว่ามันมีแบบคนค่อยๆพาแล้วคนนี้ดีไหมคนนู้นดีไหมมันผ่านมาเรื่อยๆค่ะ
คนโน้นคนนี้บ้าง เออ
แปลว่าเราก็ทำการบ้านไว้นานเหมือนกันว่าจะเป็นใคร
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันเลือกยากไหม ด้ามันเลือกยากไหมในความรู้สึกเราว่าแบบกว่าจะเคาะมาเป็นมิเชล
มันเลือกยากไหมคือมันก็ จะถามว่ายากไหมมันก็ยาก มันไม่ยากมันก็ไม่ยากอะค่ะ พอเรารู้สึกว่าเออมันใช่แล้วมันก็ไม่ได้ยากค่ะ แต่ว่าเราก็อยากจะเลือกคนที่แบบเป็นตัวแทนประเทศไทยให้ดีที่สุดเนาะ
ก่อนหน้านี้มีเรียกคุยหรือเรียกสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ไหมครับเพื่อจะได้ดูว่ามันถูกจริตกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตรงกับบริบทที่เราจะพาเขาไปในอนาคต
คือก่อนหน้านี้ไม่ได้มีเรียกสัมภาษณ์อะไรค่ะ แต่ว่าจากการพูดคุยกับพี่ณวัฒน์เขาพี่ณวัฒน์คือรับรองอยู่แล้ว
อื
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออน่ารักก็โอเค
ม
อืม
พอโอเคแล้วเนี่ย พอเรารู้ว่าเป็นน้องแล้วแล้วก็ คือน้องรับรู้แล้วใช่ไหมคะ ก็มีการแบบพูดคุยโทรคุยกันในไลน์อะไรอย่างเงี้ยคือน้องน่ารักมากจริงๆอะ
ได้พี่ขอย้อนถามที่ย่าบอกว่าตอนก่อนหน้านี้กลัวเขาไม่กลัวจะโป๊ะแตกอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้คือทุกอย่างเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะกลับไป
ค่ะ
follow Instagram ของเขาไหม
คือที่บอกว่ากลับไป follow อ่ะจะบอกว่าไม่เคย follow ตั้งแต่แรก เพราะว่าตอนแรกที่ยังไม่ได้เปิดตัว
เออ
ND ใช่ไหมคะ ก็เหมือนเราก็รู้สึกว่าถ้าไป follow มันต้องโป๊ะแน่เลย
อ๋อ
แล้วเราก็เลยไม่ได้ follow แล้วพอเปิดตัวก็ลืมไปเลยไม่ได้
ก็
follow เลยใช่
ก็คือเราไม่ได้ฟอลตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ
แต่มีไลน์
อแมนด้าอย่างวันนี้เราได้ตัวแทนเรียบร้อยแล้วอะค่ะเราได้มีการคุยกับทีมเก่าที่เราได้มีการวางไว้ไหมว่าจะมีใครมาเป็นผู้จัดการกองหรืออะไรเงี้ยเราได้มีการเคลียร์หรือว่าคุยกับเพื่อนตรงนั้นเออ
เพราะก่อนหน้านี้มีการแต่งตั้งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นพ่อ
ใช่
ป้า
อ่า
อ๋อ
นะเป็นแพรวนะ
อ๋ออ๋ออ๋อก็มีคุยทุกคนอะทุกคนเป็นเพื่อนเป็นคือคนสนิทของเราอยู่แล้วเนาะอย่างแพรวก็มาประกวด Miss Universe Thailand อย่างพี่กบพี่คิมทีมภูเก็ตก็คือเราสนิทเราคุยตลอดอยู่แล้วคือรู้จักกันมาเป็นลูกสาวเกือบ10 ปีเป็นก็10 ปีแล้วอะค่ะใช่ส่วนพี่พรฟ้าก็โทรบอกตลอดค่ะว่าแบบโอเค
วันนี้ได้ไปโอกาสไปสัมภาษณ์พี่พรฟ้าเขาบอกว่าอยากจะเคลียร์หรืออยากจะแบบว่ามาขอโทษพี่ณวัฒน์ต่อหน้าอะไรเงี้ยในฐานะด้าได้เข้ามามีส่วนร่วมกับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เป็นกาวใจ
หลังเดิมอะไรเงี้ยจะเป็น
กราว
เป็น
กาวใจ
ใจ
กาวใจให้ไหม
อยากเป็นกาวใจให้พี่เขาไหม
ก็ถ้าสมมุติว่ากาวใจแปลว่าอะไรนะคะ
เชื่อม
สะพาน
อ๋อใช่อ๋อ
คนกลางคนกลาง
ในการแบบว่า
การ
ความสัมพันธ์ในครั้งนี้
เชื่อมความสัมพันธ์
อ๋อ
โอเค
กาวจะถ้าสามารถเป็นได้ก็อยากเป็นค่ะเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้
เออ
อยากมีปัญหากับใครเราเองก็ไม่ได้อยากให้ใครแบบต้องมา
อ่า
มีปัญหากัน
มีปัญหากันถ้าสามารถทำได้ก็อยากจะทำแต่ว่าด้าเองก็ไม่ได้ มีส่วนใน สามารถตัดสินตรงนี้ได้
อ่า จริงๆตอนนี้เราพอทราบข่าวไหมเรื่องพรฟ้ากับพี่ณวัฒน์เราก็อาจจะไม่ได้แบบถึงกับดี100%อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เห็นบ้างๆค่ะ
อ่า
เห็นผ่านๆบ้าง
มีลำบากใจไหมคะพอเราจะต้องมา
มาทางนี้
ร่วมงานกับพี่ณวัฒน์แล้วทางพรฟ้าเองก็ยังมีเรื่องที่แบบ
คอยมาช่วยเราช่วย support เราอะไรอย่างเงี้ย
บาดหมางกันอยู่อืม
คือสำหรับด้าเองอะค่ะด้าเป็นคนที่ พูดคุยกับทุกๆฝ่ายอยู่เสมอเพราะฉะนั้นทุกคนจะรับรู้ทุกอย่าง
อืม
แล้วด้าเองก็เป็นคนที่คิดว่าการที่สองคนมีปัญหามันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมีปัญหาด้วย
อ่า
เหมือนแบบอันนี้แบบขอเปรียบเทียบนะคะสมมติว่า เรามีเพื่อนอยู่สองคนแล้วเขาเป็นแฟนกันแต่เราเป็นเพื่อนทั้งสองฝ่ายเลยแล้วเขาเลิกกันมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้อง
อ่า
เลิกกัน
เลิกเป็นเพื่อนทั้งสอง
อื
คือมองอย่างนี้มาเสมอค่ะ
ม อืมอืมงั้นปัญหาเรื่องนี้ก็
อะไร
ไม่ต้องไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะ
ก็ถ้าสามารถ เคลียร์กันได้ก็อยากให้เคลียร์กันแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปเราไม่มีส่วนในการตัดสินใจนี้ค่ะเราเป็นคนนอกเนาะ
อ่ะพูดถึงความหวังของอแมนด้าหน่อยกับการส่งมิเชลไปความหวังเรายังไงบ้าง100%นี่คือให้กี่เปอร์เซ็นต์ดี
<laughs> ค่ะ ก็อย่างที่น้องเขาบอกเมื่อกี้บนเวทีเลยค่ะน้องเขาหวังมงน้องเขาพูดอย่างนี้เราก็ต้องหวังมงอยู่แล้วค่ะ
มงสองมาแน่ไหมคะ
มาแน่ค่ะ
อ่า
อแมนด้าไม่กลัวเรื่องเกี่ยวกับการเมืองระหว่างสองเวที
เวทีไหนคะ
ระหว่างมิสซูปรากับ ทาง MGI หนูได้มองเรื่องตรงนี้ไว้บ้างไหม ว่ามันจะกระทบต่อกับที่มิเชลไปประกวดหรือเปล่า
การเข้ารอบ
คือก่อนที่จะมา collaborate แน่นอนว่าก็ต้องมีคุยกับ ฝั่งนู้นอยู่แล้วค่ะแล้วเขาบอกว่าโอเค
อ่า
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเคลียร์กันมาเรียบร้อยเคลียร์ไว้แล้ว
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าไม่เคลียร์เราก็
ไม่รู้จะส่งเออ
เนาะ แต่เราก็ดีใจที่แบบทุกคนร่วมงานกันได้
happy
พอด้าบอกว่าเคลียร์อย่างเงี้ยหลายคนก็จะสงสัยว่าปีหน้าเนี่ยยังจะเป็นของอแมนด้าอยู่หรือเปล่าหรือว่าจะโอนกรรมสิทธิ์ไปให้ใคร
จะโอนไปให้ใครคือตอนนี้ยังเป็นของด้าอยู่ค่ะ
อนาคตไม่แน่นอน
ไม่ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเราจะไปในเวไหนดี
เพราะอแมนด้าก็
อ่า
ก็ซื้อมา1 ปีซื้อมาไว้1 ปีใช่ไหมลูก1 ปีก่อน
สัญญากี่ปี
สัญญากี่ปี
มัน ค่ะ
สัญญา
ซื้อลิขสิทธิ์มากี่ปีมิ
สัญญา
มันมีหนึ่งกับสาม
สุปรา
อ๋อแล้วหนูอยู่ตรงไหน <laughs> แล้วหนูอยู่ตรงไหน
หนู
ที่หนึ่งเดือนที่สองครับอแมนด้า
ซื้อมาเท่าไหร่
จริงๆเป็นสามค่ะ
อ๋อ โอเค
จ ริงๆเราคิดว่าจะมีพูดคุยกับพี่ณวัฒน์ไหมว่าแบบ
ปีหน้าคือท่าน1 ใน 10คนอาจจะแบบส่งไปซูเปอร์
มีหนึ่งคน
ส่งไปต่อเออ
เลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นมีแผนแบบ
ปีหน้าเหรอคะ
ใช่
อุ้ยยังเอาปีนี้ก่อนค่ะ <laughs> ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
เออ
แสดงว่าปีหน้าก็มีโอกาสถ้าเผื่อว่าทุกอย่างไม่
จะมีเอ็ก
รับ
พร้อมก็
เอ็ก
รื่น
คือเราจะจัดประกวดเองหานางงาม
กับมิสแกน
ใช่ค่ะก็ต้องดูอนาคตก่อนว่าจะเอายังไงดีค่ะ
เอง
ค่ะ
อืม อ่ะ train น้องเตรียมจะ train มิเชลยังไงไหมคะ
train มิเชลยังไงก็เดี๋ยวแบบก็คุยกับน้องอยู่ว่าเออเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวคุยกันว่าอะไรยังไงเป็นกังวลตรงไหนไหมแต่ดูน้องเขาก็ล้านลาน่ารักร่าเริงดีได้ว่าไม่น่ามีปัญหาค่ะ
ก่อนไป
อันนี้ด้าดูทั้งเซลล์แล้วก็ตัวในด้วยไหมครับในการทีม ทั้งคู่เลยไหมหรือว่าในเขามีทีม
แต่ไนท์เขาเก่งของเขาอยู่แล้วเขาเป็นแอร์
เขาจะ
ใช่เป็นสจวตใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแบบ
เชียร์
แทน
แอร์
ขอแอร์ใหม่ได้ไหมคำว่าแอร์ใหม่ได้ไหม
แล้ว
แอร์เมื่อกี้จะบอกแอร์โฮสเตส
ชวนสุด
แอร์ เป็นสจวต
อันนี้ อแมนด้าต้องบินไปกับมิเชลด้วยไหมคะกับไนท์ด้วยไหม
คืออยากไปมากๆเลยค่ะเพราะว่าประเทศโปแลนด์เป็นประเทศที่ไม่เคยไปแ
จ้ะ
เออ
ล้วก็เมื่อกี้มันมีทริซ่าบอกว่าประเทศเขาน่าไปดีมาก
เออ
เออ
เคลียร์คิวยังครับได้คิวได้ไหม
มีถ่ายติดซีรีส์นิดนึงกำลังให้สุจิมเคลียร์อยู่
เรา เออ
อ๋อ
ค่ะ
เอาแล้วอย่าง part ของเราต้องสนับสนุนอะไรน้องๆ
ให้กำลังใจค่ะ
เออ
อืม
ก็เป็นฝ่ายแบบเป็นกำลังใจแล้วก็อยากจะเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขา โอเคที่จะเข้าหานะเขารู้สึกว่ากังวลหรือว่ามีปัญหาอะไรคือเราพร้อม support แล้วก็พร้อมช่วยเหลือค่ะ
อืม
อย่างเรื่องอย่างอื่นเหรอคะหลังบ้านเรื่องชุดเรื่องอะไรพวกเนี้ยอแมนด้าต้องเป็นคน support ทุกอย่าง
ต้องไหม
ให้น้องเลยไหม
ก็คือทางทีม
ทั้งทีมหมดเลย
ก็คือทุกใช่ไปเป็นทีมค่ะถ้าอแมนด้าคนเดียวคือ
ช่วยกัน
ไม่ไหว
คงงง
<laughs>
ระเบียบเข้าจอ
<laughs> เพราะชุดตัวเองยังไม่ได้ดูแลเองเลย
เออ
แต่การร่วมมือกับบอสณวัฒน์ในครั้งนี้ก็ไม่ได้กดดันอะไรใช่ไหมคะ
ไม่อะไรนะคะ
ไม่
ไม่ได้
ไม่
กดดันอะไร
กดดันอะไรใช่
กดดัน
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไหม
สบายจอยๆเนาะ
ดีค่ะก็ happy ดีก็ดีใจที่เหมือนได้มาจับมือกันเพราะว่า ด้าเองก็สนิทกับทีมภูเก็ตมากๆซึ่งเขาตอนนี้ก็ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe ภูเก็ตใช่ไหมคะก็เขาทำงานกับพี่ณวัฒน์เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นเหมือนแบบ Big Happy Family กลับมา
ค่ะ
หรือว่าเรามองว่าทีมมันทำให้ทีมแข็งแรงขึ้นไหม อืมพอแบบแต่ละคนก็คือแบบระดับมืออาชีพระดับแบบตัวพ่อตัวแม่ทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยมารวมตัวกัน
ยังไงอะคะ ทีมไหนนะคะ
ที่พวกเรามาจับมือร่วมมือ
ทีมพวกเราที่
อ๋อ
กัน
มาจับมือกันใช
ทีมที่จะส่งไป่ใช่ไหมคะอ๋อใช่ค่ะ
เออ
ด้ากับการที่ครั้งนี้เราไม่ได้มีการจัดงานเนาะทีนี้มันก็จะมีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องการอำลาตำแหน่งของคนปีที่แล้ว
<laughs> หนูงง ค่ะ
อันนี้ด้าได้มีการแบบว่าทักหาแตงกวาหรืออะไรยังไงมีการบอกกล่าวยังไงกันไหม
คือจริงๆอะ ตอนแรกที่จะจัดประกวดอะค่ะอยากให้แตงกวามามากๆเพราะว่าเราเองก็รู้จักแตงกวาเนาะแต่ว่าพอมันไม่ได้จัดประกวดแล้วทุกอย่างมันฉุกละหุกแล้วมันกระทันหันอะคือต้องบอกตรงๆว่าไม่ได้ทักหาน้องไปแต่ว่าน้อง เหมือนไม่ได้อยู่ประเทศไทยอยู่แล้วอะคะเออใช่เขาไม่ได้อยู่ประเทศไทยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันน่าจะไม่เป็นอะไรค่ะ
แต่จะไม่มีปัญหาไม่มีดราม่า กลัวไหม
ก็ขอให้ไม่มีแต่ว่าถ้าปีหน้าจัดก็ น้องมาอำลาอีกรอบได้ค่ะมาลา <laughs> เออ
อ่า โอเคไหม
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะแมนด้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ